สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนวิชาการงานกันนะคะ ในสัปดาห์ที่ ห้า กันแล้วนะคะ ซึ่งเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวมค่ะ นั่นก็คือการทำความสะอาดห้องเรียนค่ะ ไปดูกันเลยนะคะว่ามีขั้นตอนการทำความสะอาดห้องเรียนอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นก็ต้องมารู้ความหมายการทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวม นั่นก็คือการทำความสะอาดห้องเรียนที่คุณครูบอกไปแล้ว นั่นก็คือการทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวมอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าอะไรคะ ห้องเรียนเราเป็นสถานที่ที่นักเรียนต้องใช้ศึกษาหาความรู้ใช่ไหมคะ แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับเพื่อน ซึ่งเราก็ต้องดูแลรักษาใช่ไหมคะ แล้วก็ทำความสะอาดเป็นประจำเพื่อให้ห้องเรียนของเราสะอาดไม่มีฝุ่นค่ะ แล้วก็มีบรรยากาศที่ดีเหมาะแก่การเรียนค่ะ ซึ่งใกล้จะหมดโควิดคุณครูก็ต้องทำความสะอาดห้องเรียน แล้วก็ตกแต่งห้องเรียนเพื่อรอนักเรียนมาเรียนกันนะคะ การทำความสะอาดห้องเรียนก็จะมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกเราต้องกำหนดเป้าหมายในการทำความสะอาดห้องเรียนนะคะว่าทำอย่างไรให้ห้องเรียนเราสะอาดไม่มีฝุ่นละอองค่ะ เมื่อเรากำหนดเป้าหมายแล้วรู้แล้วว่าทำอย่างไร เพราะฉะนั้นอันที่สองก็คือต้องกำหนดวิธีการทำความสะอาดห้องเรียนให้สะอาดและเตรียมอุปกรณ์การทำความสะอาดห้องเรียนค่ะ ซึ่งเราจะต้องแบ่งหน้าที่การทำงานนะคะ เพื่อให้ห้องเรียนเรานั้นสะอาดค่ะ ซึ่งการทำความสะอาดห้องเรียนก็มีขั้นตอนดังนี้นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ จัดเก็บหนังสือเรียน กระเป๋านักเรียน แล้วก็ยกเก้าอี้ขึ้นพาดค่ะ นักเรียนคุ้นเคยกับภาพนี้ไหมคะ หลังจากนั้นค่ะ ไปดูขั้นตอนที่สองเลย ขั้นตอนที่สองเราจะใช้ไม้กวาดหยักไย่ค่ะ กวาดหยักไย่บนเพดานและผนังห้องเรียนค่ะ เห็นไหมคะ ไม้กวาดหยักไย่มีลักษณะยาวๆนะคะ ต่อมาค่ะ ขั้นตอนที่สามค่ะ เราจะใช้ไม้กวาดขนไก่ปัดฝุ่นบนหลังตู้ โต๊ะ และเก้าอี้ค่ะ นี่ ไม้กวาดขนไก่นะคะ รูปร่างลักษณะเป็นแบบนี้ ใช้ในการปัดฝุ่นนะคะ ขั้นตอนที่สี่ค่ะ ทำความสะอาดประตูหน้าต่าง โดยใช้ผ้าขี้ริ้วชุบน้ำหมาดๆนะคะ เช็ดตามซอกมุมต่างๆ ซึ่งตามภาพเลยนะคะ เช็ดบนโต๊ะตามประตูต่างๆนะคะ มาดูขั้นตอนที่ห้าเลยค่ะ ขั้นตอนที่ห้า ในห้องเรียนเรามีกระดานใช่ไหมคะ ไว้สำหรับเขียนนะ ก็ต้องทำความสะอาดกระดานค่ะ อาจจะใช้แปรงลบกระดานเนี่ยลบข้อความออกนะคะ ซึ่งลักษณะจะเป็นแบบนี้นะ การทำความสะอาด ก็ลบให้เกลี้ยงนะคะ ต่อมามาดูขั้นตอนที่หกเลยค่ะ ขั้นตอนที่หกเราจะใช้ไม้กวาดดอกหญ้านักเรียนรู้จักไหมคะ เราใช้สำหรับกวาดฝุ่นผงบนพื้นห้องเรียนค่ะ มากองรวมกัน แล้วทำไมคะ แล้วก็กวาดใส่ที่ตักผงแล้วนำไปทิ้งถังขยะค่ะ มาดูขั้นตอนที่เจ็ดกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่เจ็ดนั่นก็คือการถูพื้นห้อง เราอาจจะใช้ไม้ถูพื้นนะคะ หรือถ้าบ้านใครไม่มีไม้ถูพื้นก็อาจจะใช้ผ้าขี้ริ้วชุบน้ำบิดหมาดๆนะคะ ซัก เสร็จแล้วก็ทำไมคะ ถูให้เกลี้ยงนะคะ แล้วเราก็ซักไม้ถูพื้นหรือผ้าขี้ริ้วที่เราใช้แล้วเนี่ยตากให้แห้งนะคะ นี่ลักษณะนะคะที่นักเรียนเคยทำนะคะ มาดู ทีนี้ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาดห้องเรียนเนี่ย ตามที่คุณครูบอกขั้นตอน หนึ่งถึงเจ็ด มีอะไรบ้าง ครูจะสรุปให้นะคะ มาดูอันแรกค่ะ ไม้กวาดหยักไย่ซึ่งใช้กวาดอะไรคะ เพดานหรือผนังห้องใช่ไหมคะ อ่า ลักษณะแบบนี้นะคะ จะมีด้ามยาวๆนะ มาดูอุปกรณ์ที่สองค่ะ อ่า ไม้กวาดขนไก่ค่ะ ใช้สำหรับปัดฝุ่นบนตู้โต๊ะต่างๆ ใช่ไหมคะ อ่า ลักษณะจะเป็นแบบนี้ ต่อมาค่ะ อุปกรณ์ชิ้นที่สาม ไม้กวาดดอกหญ้า อันนี้ หน้าตาเป็นแบบนี้ใช้สำหรับกวาดฝุ่นที่อยู่บนพื้นห้องเรานั่นเองค่ะ ยังไม่หมดนะคะ อุปกรณ์ไปดูชิ้นต่อไปชิ้นที่สี่เลยค่ะ ชิ้นที่สี่นะคะ ก็ได้แก่ไม้ถูพื้นค่ะ ซึ่งไม้ถูพื้น บางบ้านก็อาจจะเป็นแบบนี้ หรือถ้าไม่มีเราก็อาจจะใช้ผ้าขี้ริ้วก็ได้นะคะ ชุบน้ำบิดให้หมาดนะคะ ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นถังน้ำนะคะ อ่า อาจจะใช้สำหรับซักผ้าขี้ริ้วเนี่ย เอาไว้เช็ดตามขอบหน้าต่างประตูนะคะ หรือใช้ผ้าขี้ริ้วผืนเล็กๆนะคะ ใส่น้ำ ต่อมาค่ะอุปกรณ์ อันสุดท้ายก็คือที่ตักผงค่ะ อ่า ที่บ้านเราอาจจะมีหลายรูปแบบรูปทรงเนาะ อันนี้ใช้สำหรับตักผงนะคะที่อยู่บนพื้นนะคะ เสร็จแล้วก็ตักไปทิ้งถังขยะค่ะ เป็นไงคะ อุปกรณ์การทำความสะอาดคร่าวๆมีดังนี้ ทีนี้เราเข้าใจขั้นตอนแล้ว การทำความสะอาดห้องเรียน เข้าใจอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาดห้องเรียน ต่อไปเราก็ต้องทำไมคะ มาทำใบงานกันค่ะ อ่าใบงานของครูจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นใบงานที่ห้านะคะ จะมีสองตอนค่ะ ตอนแรกนะคะ ให้ทำอะไรคะ เขียนตัวเลขนะคะ เรียงลำดับขั้นตอนการทำความสะอาดห้องเรียน ซึ่งมีทั้งหมด เจ็ด ข้อ นักเรียนจะต้องอ่านก่อนนะคะ อ่านก่อนว่าขั้นตอนไหนเป็นลำดับที่หนึ่ง เราก็ใส่เลขหนึ่ง ขั้นตอนไหน สอง สาม ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงลำดับที่เจ็ดค่ะ ส่วนด้านที่สองด้านล่างค่ะ ให้เขียนชื่ออุปกรณ์ในการทำความสะอาดห้องเรียนค่ะ นี่มีช่องว่างให้ใช่ไหมคะ มีบรรทัดว่างๆให้ ให้นักเรียนเขียนชื่ออุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาดห้องเรียนมาทั้งหมดนะคะ ที่คุณครูยกตัวอย่างหรือนักเรียนอาจจะเพิ่มเติมก็ได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ให้นักเรียนตั้งใจทำและอย่าลืมถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ